ยินดีต้อนรับสู่ Thai Guru Vehicle ช่องที่พาคุณไปรู้จักยานยนต์ทุกชนิด ตั้งแต่รถออฟโรดขนาดจริงยันโมเดลสเกลที่แรงไม่แพ้กัน วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพูดถึง Traxxas TRX4 Land Rover Defender รถ RC Crawler Scale เศษ1/10 ที่ไม่ใช่แค่ของเล่นแต่เป็นงานวิศวกรรมจริงจังสำหรับคนรักรถและนักผจญภัย ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มเล่น RC หรือเป็นมือโปรสายครอลิงอโมเดลนี้ถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Defender ตำนานออฟโรดมาไว้ในขนาดกระทัดรัดที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาดูกันว่าอะไรทำให้มันโดดเด่น เริ่มจากฟีเจอร์หลัก TRX4 Defender ใช้โครงเหล็กแบบบันไดที่เลียนแบบรถจริง ให้ความแข็งแรงและทนทานสุดๆ มาพร้อมประกอบเสร็จพร้อมขับ ใช้มอเตอร์ไททัน 550 แบบ brushless แรงบิดสูง คู่กับ ESC XL-5 SV รองรับแบต LiPo 2S ถึง 3S ให้ทั้งระยะเวลาใช้งานยาวและพลังเหลือเฟือ ระบบขับเคลื่อนเป็นเพลา 4WD แบบ shaft drive ส่งกำลังเรียบเนียนทุกล้อ และมี Portal Axle ยกพื้นสูงถึง 3.14 นิ้วช่วยให้ลุยหินโคลนหรือพื้นขรุขระโดยไม่ติดขัดไฮไลท์คือระบบล็อกเฟืองหน้าหลังที่สั่งงานจากรีโมทได้ทันทีผ่านระบบ Tiki 2.4 GHz ให้คุณควบคุมการยึดเกาะได้เต็มที่ บวกกับเกียร์ 2 สปีดเลือก high range วิ่งเร็วหรือ low range ไต่ช้า ครบเครื่องทั้งความเร็วและความแม่นยำ ด้านดีไซน์ Traxxas ทำได้สมจริงด้วยบอดี้ Land Rover Defender 110 ลิขสิทธิ์แท้ฉีดพลาสติกสีเขียวคลาสสิกแบบอังกฤษ มีรายละเอียดใช้งานจริงเช่น rack หลังคาใส่ของสเกล snorkel ลุยน้ำกระจกมองข้าง และกันชนหน้าพร้อมจุดติดตั้ง winch ตัวรถยาวประมาณ 23 นิ้วระยะฐานล้อ 12.75 นิ้วปรับได้ 11.8 12.3 หรือ 13.2 นิ้วถ้าอยากเปลี่ยนบอดี้หรือปรับสมรรถนะ ยาง Canyon Trail ขนาดใหญ่บนล้อ beadlock จับพื้นแน่นระบบ clipless ถอดบอดี้ได้ในพริบตา ไม่ต้องงงมาหาคลิปให้เสียเวลาเปลี่ยนแบตหรือเช็คเครื่องง่าย ดีไซน์นี้ผสานความสมจริงกับฟังก์ชัน RC ได้ลงตัวดูเหมือน Defender จริงที่ย่อส่วนมาแต่แข็งแรงพอจะลุยสนามหลังบ้านหรือแข่งครอลิงอ ภายในห้องโดยสาร TRX4 ไม่ทิ้งรายละเอียดแผงหน้าปัดหล่อขึ้นรูปมีมาตรวัดพวงมาลัยเกียร์เหมือนรถจริงเบาะนั่งปั้นนูนสวยงามมีที่ว่างใส่ฟิกเกอร์คนขับเพิ่มความสมจริงได้ เปิดฝากระโปรงเจอช่องมอเตอร์ที่จัดวางเหมือนเครื่องยนต์จริง อิเล็กทรอนิกส์กันน้ำทั้งระบบลุยน้ำได้ไม่กลัวโช้คอัพแบบน้ำมันดูดซับแรงกระแทกนุ่มนวล หลายคนอัปเกรดไฟ LED ให้ไฟหน้าไฟท้ายสว่างตอนกลางคืน เปลี่ยนการขับเป็นโชว์สุดอลังการ สมรรถนะจริงบนเส้นทาง crawler นี้ไต่กำแพงได้สบาย Portal Axle ไม่แค่ยกสูงแต่ยังลดแรงบิดตัวถังทำให้ทรงตัวดีตอนไต่น้ำหนักราว 7 ปอนด์ 4 เพนนีช่วยยึดเกาะฐานล้อปรับได้เพื่อความเสถียรหรือคล่องตัว เกียร์ต่ำไต่ช้าแม่นยำเกียร์สูงวิ่งเร็วได้ 10-15 ไมล์ต่อชั่วโมง ขึ้นกับแบตรัศมีวงเลี้ยวแค่ 3 ฟุตคล่องตัวในที่แคบความทนทานสูงเฟืองเหล็กในดิฟและเกียร์รับแรงกระแทกได้ดี กันน้ำทั้งคันวิ่งฝนหรือลุยลำธารไม่พังไม่ใช่รถเร็วที่สุดแต่ถ้าเน้นไต่จริงจังและสมจริง ไม่มีใครเทียบ จุดขายเด่นที่ทำให้ TRX 4 Defender แตกต่างคือการผสมนวัตกรรมกับความเข้าถึงง่าย ล็อกดิฟและเปลี่ยนเกียร์จากรีโมทได้โดยไม่ต้องจอด เหมือนขับ 4x4 จริงอัปเกรดได้ไม่รู้จบมีชิ้นส่วน Aftermarket เยอะทั้งอลูมิเนียมหรือบอดี้ใหม่ราคาราว 500 ดอลลาร์แต่ได้ฟีเจอร์พรีเมียมเช่น Cruise Control และ Telemetry ผ่านแอป Traxxas Link เช็คความเร็วแรงดันแบตหรือเกจเสมือนบนมือถือมือใหม่เล่นสนุกตั้งแต่แกะกล่อง มือโปรปรับแต่งได้ไม่สิ้นสุดในตลาด crawler ทั่วไป การได้ลิขสิทธิ์ Defender และความละเอียดระดับนี้ทำให้มันเป็นทั้งของสะสมและรถแข่งที่ขับสนุก ถ้าอยากออฟโรดโดยไม่ต้องออกจากบ้าน นี่คือ RC ที่ให้ความตื่นเต้นเต็มสูบ ขอบคุณที่รับชม Thai Guru Vehicle ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อรีวิวเพิ่มเติม และคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็น RC หรือรถจริงรุ่นไหนต่อไปแล้วเจอกันใหม่สายลุยต้องไปต่อ